ตำรวจปคม.นำหมายค้นเข้าไปตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่งย่านนวมินทร์ค่ะจับกุมผู้ต้องหาที่เป็นเครือข่ายค้ามนุษย์ล่อลวงเด็กชายให้ถ่ายคลิปอนาจารลงกลุ่มลับในแอปพลิเคชัน LINE แลกกับเงินและไอเทมเกมออนไลน์ค่ะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เปิดปฏิบัติการนำหมายค้นเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งย่านซอยนวมินทร์ 42 ค่ะอยู่ในแขวงและเขตแขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มนะคะโดยพบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะพฤติกรรมก็คือเป็นเครือข่ายหลอกลวงเด็กชายให้ถ่ายภาพและคลิปลามกอนาจารแลกกับเงินหรือรางวัลเป็นไอเทมเกมออนไลน์ โดยจะนำภาพและคลิปเหล่านี้ไปจำหน่ายให้กับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มลับ มีด้วยกัน 2 กลุ่มในแอปพลิเคชัน LINE มีสมาชิกกว่า 400 คนค่ะ ตำรวจควบคุมตัวชายวัย 33 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ เป็นแอดมินกลุ่มลับที่ใช้ชื่อว่าผัดกระเพราอยู่ในแอปพลิเคชัน LINE นะคะการสอบปากคำในเบื้องต้นยอมรับสารภาพว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มลับแต่อ้างว่าไม่ได้เป็นแอดมินไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปหรือเผยแพร่คลิปของเด็กค่ะ พร้อมกับให้การซักทอดอ้างว่าคนที่ถ่ายคลิปเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะเนื่องจากมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าผู้ต้องหาทำหน้าที่เป็นแอดมิน เจ้าหน้าที่ยังพบเจ้าของบ้านด้วยค่ะแล้วก็มีคนอยู่ในบ้านอีกประมาณ10คนแต่เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้บ้านหลังนี้ชี้แจงว่ามีคนอยู่เยอะเพราะเคยทำทีมวอลเลย์บอลและอยู่ด้วยกันมานานนะคะตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบว่าบุคคลในบ้านมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีก3จุดนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นอยู่ที่จังหวัดอ่างทองชัยภูมิกาญจนบุรีจับแอดมินกลุ่มลับซึ่งมีพฤติการในลักษณะเดียวกันได้อีก3คนค่ะแต่ละคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการผลิตหรือเผยแพร่สื่อลามกอนาจารของเด็กและข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องไปจนถึงข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุยังไม่เกิน15ปีค่ะ